แกไม่ต้องโกหกเลย ถ้าไม่อยากอยู่ที่นี่จะไปไหนก็ไปเลยไป เลิกกันเลยดีไหม เห็นไหม คนอย่างพ่อแกจะไปไหนได้ ใครเขาจะเอา อีหน้าด้าน
คุณนี่
นี่มึงไม่มีปัญญาหาผัวแล้วใช่ไหมมึงถึงกล้ามาแย่งของชาวบ้านเขาฮะ
ก็ถ้าคุณดูแลดี ให้เกียรติแล้วก็พูดจาดีๆกับเขาอ่ะผัวที่ไหนเขาจะวิ่งไปหาเมียน้อยล่ะ
แม่ ทำไมไม่เห็นมีอะไรกินเลยอ่ะ
เฮ้ย พ่อแกเนี่ยนะไม่รู้จักเวล่ำเวลาซะเลย ไปไหนมาฮะ รู้ไหมเนี่ยลูกต้องรีบไปเรียน
นี่พ่อไปใส่บาตรมานะจ๊ะ วันนี้วันเกิดพ่อ ลืมไปหรือเปล่า
หืย แกจะตายอยู่แล้วยังจะคิดถึงวันเกิดอีกรอถึงวันตายก่อนดีไหมค่อยนึกถึง
อ่ะ แล้วพ่อจะรออะไรอ่ะ หนูหิวแล้วนะ
ไปใส่จานให้ลูกสิแล้วก็รีบไปทำงานทำตัวน่าเบื่อ รู้ไหมเนี่ยฉันอยากจะเลิกกับแกทุกวันแล้วเนี่ย
รอแป๊บนะ
ชักช้า อืดอาดยืดยาด ไม่ได้อย่างใจเลย
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอให้ผู้จัดการมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบใจมากนะ ไปทำงานกันได้แล้วไป อ๋อเดี๋ยวมื้อกลางวันเนี้ย ผมจะสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงดีไหม
ดีเลยครับ ผมขอหลายๆกล่องเลยนะครับ
ได้เต้แต่ถ้าใครกินไม่หมดแล้วก็โดนพิซซ่าที่เหลือนี่ยีหัวเลยนะ
โอ้ยรับรองไม่เหลือ <laughs> กำลังหิว
จ้า <laughs> อืม ถึงบ้านแล้วนะ ชอบของขวัญที่หนูให้มากๆเลย
พ่อคุยกับใครอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรลูกแล้ว ฟางเพิ่งกลับเหรอ
พ่อเลิกถามแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ถามทุกวัน นี่ฟางไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
กลับมาแล้วเหรอลูก อ่ะ นี่แกได้ซื้อของกินเข้ามาด้วยไหม ฉันน่ะไม่ได้ซื้ออะไรเข้ามาเลยนะ
ไม่ซื้ออะไรเลย ก็ปกติเห็นคุณจัดการเรื่องข้าวเย็นตลอดไม่ใช่เหรอ
ทำไมมันต้องเป็นหน้าที่ฉันคนเดียวหรือไง ต่อไปนี้นะก่อนเลิกงานเนี่ยแกต้องโทรถามฉันทุกวัน เดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วเนี่ยรีบออกไปซื้อของกินเลยนะฉันหิวแล้ว มองทำไม น่ารำคาญ เดี๋ยวฉันคงต้องเลิกกับแกแน่ๆถ้าขืนเป็นแบบเนี้ย
สงสัยวันนี้แม่เสียมาแน่เลยใช่ไหม สู้ๆนะแม่
ขอบใจลูก เฮ้ย ดวงไม่ค่อยดีเลย พ่อแกมาทำให้แม่อารมณ์เสียอีก
เดี๋ยวกินข้าวก็หายแล้ว แม่ นี่พ่อซื้ออะไรมาให้กินหรือยังอะ
สงสัยกำลังไปซื้อให้อยู่นะลูกแม่ลงมายังไม่เห็นเข้ามาเลย
แต่ฟางหิวแล้วนะแม่
เดี๋ยวแม่โทรตามให้ ทำไมตัดสายวะเนี่ย เอาใหญ่แล้วนะ
แม่ หยุดเดินได้ไหมนี่ฟังเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ก็พ่อแกน่ะสิ ปิดมือถือทั้งวันเลย ป่านเนี้ยก็ยังมาไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย
โธ่ เดี๋ยวเขาก็กลับมาพ่อจะไปไหนได้ ขนาดแม่บอกเลิกไล่ให้ไปพ่อยังไม่ไปไหนเลย
คอยดูนะ ครั้งนี้เนี่ย ต้องจัดการให้ถึงขั้นเด็ดขาดเลย แกไปไหนมาทำไมต้องปิดเครื่องด้วยฮะ
พอดีผมไปคุยธุระสำคัญกับลูกค้ารายใหญ่อยู่ กำลังปิดเครื่องเกรงว่าเสียงจะรบกวนท่านนะ
แกไม่ต้องโกหกเลย ถ้าไม่อยากอยู่ที่นี่ จะไปไหนก็ไปเลยไป เลิกกันเลยดีไหม
คุณพูดอะไรของคุณนะ ผมไม่คุยด้วยละ
ไม่มีปัญญาละสิ ฉันเนี่ยไม่น่าเอาแกมาเป็นผัวเลย ทั้งซื่อบื้อ ทั้งเรื่อยเปื่อย กรรมของฉันจริงๆ เห็นไหม คนอย่างพ่อแกจะไปไหนได้ ใครเขาจะเอา
เรียบร้อยจ้ะ
ค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ สีหน้าดูเครียดจัง
อ๋อ ไม่มีอะไรจ้ะ
ค่ะ
เออไหม
คะ
เย็นนี้หนูว่างไหม
โทรไปก็ไม่รับ
เป็นอะไรคะแม่ หน้าบอกบุญไม่รับเลย
ก็พ่อแกน่ะสิป่านนี้แล้วยังไม่กลับเลยโทรไปก็ไม่ยอมรับสาย
เป็นไปได้ไงอ่ะ ปกติพ่อเลิกงานก็กลับบ้านเลยนะ แล้ววันนี้เป็นอะไรถึงเป็นห่วงพ่อจังเลย
ห่วงบ้าห่วงบออะไรกันล่ะก็วันเนี้ยเจ้าหนี้ที่บ่อนเนี่ยมันตามมาทวงเงินถึงบ้าน
ฮะ แล้วมันทำอะไรแม่ไหมอ่ะ
มันขู่ว่าถ้าภายใน3 วันนี้เนี่ยนะแม่ไม่มีเงินให้มันเนี่ยมันจะมาอุ้มแม่ตอนนี้แม่ไม่มีเงินแล้ว
เราจะทำยังไงกันดีคะ
เออ โทรศัพท์พ่อแกมี GPS ใช่ไหม งั้นนี่เลยฟางช่วยแม่หน่อย อีหน้าด้าน
คุณนี่
นี่มึงไม่มีปัญญาหาผัวแล้วใช่ไหมมึงถึงกล้ามาแย่งของชาวบ้านเขาฮะ
ก็ถ้าคุณดูแลดีให้เกียรติแล้วก็พูดจาดีๆกับเขาอ่ะผัวที่ไหนเขาจะวิ่งไปหาเมียน้อยล่ะ
นี่แกยอมรับแล้วใช่ไหมว่าแย่งพ่อมาจากแม่ฉันนะฮะ
ฉันเอาคืนกับลูกคุณก็แล้วกันนะ
โอ๊ย ฟาง
หยุดนะ หยุดใช้นิสัยป่าเถื่อนกับคนอื่นได้แล้ว กลับไปซะ
นี่แกกล้าไล่ฉันเหรอฮะ นี่แกจะเลือกมันใช่ไหม แกจะเลือกอยู่กับอีนางคนเมียน้อยคนนี้ใช่ไหม
ใช่ ผมจะอยู่กับผู้หญิงคนนี้ เขาทั้งรักแล้วก็ให้เกียรติผมมาตลอด ต่างกับคุณที่ไม่เคยมีความรู้สึกดีๆให้กันเลย เอ๊ะ ถ้าคุณตบลูกสาวผมอีกทีหนึ่งแล้วก็ ผมเอาเรื่องคุณแน่
หรือแกคือลูก
ใช่ ฉันนี่แหละเป็นลูกของพ่อชาลีกับแม่นิด คนที่คุณเคยแย่งสามีเขาไปไงล่ะ วันนี้ ฉันขอพ่อของฉันคืนนะ
ก็เอาสิ ว่าไง ฉันให้โกาสคุณเลือก หน้าอย่างคุณน่ะเหรอ จะไปไหนรอดได้ฮะ
วันนี้ คุณกลับไปเถอะ ผมกับคุณ เราจบกันแค่นี้ ผมขอเลิกกับคุณ ฟาง ก็ขอโทษนะลูก
ไม่นะ แกจะไปจากฉันไม่ได้นะ แล้วแกจะใช้หนี้ให้ฉันล่ะ ตายแน่แล้ว ฉันต้องตายแน่ๆเลย
ใจเย็นๆนะแม่ ยังไงเราก็ยังมีบ้านอยู่นะแม่
บ้านเนาะ บ้านแม่ก็เอาไปจำนองเขาแล้วลูก
ฮะ อะไรนะ นี่แม่เล่นขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเราจะทำกันยังไงอะแม่ เราทำกันยังไงอะ
นั่นสิลูกช่วยแม่คิดหน่อย มันต้องมาเอาแม่ตายแน่เลย แม่อยู่ลูก